เอาละครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้เหมือนเดิมเนาะเป็นซีรีส์รีวิวปืนเนาะแบบ แนะนำปืนอะอะไรเงี้ยก็ ไปดูกันเลยปืนอะไรวันนี้ปืนในวันนี้ที่ผมจะมาเอามารีวิวเอามาเล่นให้ดูนะก็คือกระบอกนี้เลยเนาะ กระบอกนี้นะครับก็ถ้าเป็นสีธรรมดามันก็จะประมาณนี้เนาะ standard นี่มันคือกระบอกนี้มันคือกระบอกนี้เนาะ standard แต่โดยส่วนตัวแล้วผม ชอบกระบอกจริงๆมีสีทองด้วยนะนี่เป็นไง เป็นไงเทพปะ แต่ผมอะไม่ค่อยชอบผมชอบนี้ ผมชอบกระบอกนี้นะกระบอกนี้ก็ใส่คูณ3เนาะ ถ้าเป็น semi auto ผมจะใส่คูณ3หมดเลยเนาะ ปืนนี้ก็คือ Gewehr 43ยังไงล่ะครับเห็นไหม Gewehr 43ผมไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่า Gewehr หรือเปล่านะใคร ถ้าผมอ่านผิดนี่คือ บอกผมได้นะคือผมไม่รู้ใครมีความรู้ด้านการอ่านชื่อปืนในยุคนั้นอะ <laughs> บอกผมนะแต่ผมมันก็น่าจะประมาณว่าเกแวร์หรือเดแวร์43อะไรประมาณนี้เนาะ ครับก็ มาเริ่มกันที่ perk นะครับ perk เนี่ย แน่นอนครับผมก็ต้องอัพ Quick Aim แน่นอนเพิ่มความเร็วในการเข้า scope 33% แล้วก็ ส่วนเซต perk ส่วนเลเวล2เลเวล3เนี่ยผมเลือกเป็นฝั่งซ้ายนะครับ เลือกเป็นฝั่งซ้ายเนาะ จริงๆผมมีเหตุผลนะแต่เดี๋ยวผมบอก ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็ผมเลือกเป็น ลดแรงดีดแนวตั้ง นะมันก็จะดีดน้อยลงนิดหน่อย ส่วนถ้าใครอยากจะอัพที่แตกต่างออกไปจากนี้ก็ได้อันนี้คือแล้วแต่สไตล์การเล่นเนาะ เริ่มกันที่ Quick Aim เนาะก็ที่บอกไปแล้วก็คือ เข้า scope เร็วขึ้น 33% อันนี้ทำให้ เวลาเรายิงแบบไม่เข้า scope อ่ะ มันจะมีความแม่นมากขึ้นหมายถึงแบบเป้ามันจะไม่กระจาย เยอะเกินไปมันก็จะเวลาเรากด hip fire ก็คือกระสุนมันก็จะแบบทางออกจากเป้าหน่อยเนาะถ้าเราไม่เข้า scope อันนี้ถ้าอัพอันนี้ก็จะเพิ่มให้มันแบบให้การ hip fire มันแคบลงนิดหน่อยแต่คือเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว ที่ผมจะเอาจริงๆก็คืออันนี้เนาะเป็นการถอดกระสุนแบบ magazine ถอดออกทั้งแม็กเลยอะคือปกติแล้วเดแวร์ถ้าไม่อัพอันเนี้ยมันก็จะใส่กระสุนเป็นตับอะ มันช้าครับผมไม่ชอบเนาะผมก็ชอบแบบมันถอดทั้งแม็กใส่เข้าไปเลยทั้งแม็กอะไรอย่างเงี้ย จะดีกว่าแล้วก็ Recoil Buffer ครับก็คือลดแรงดีดแนวตั้งที่บอกไปเมื่อกี้อันนี้ก็คือเพิ่มความเร็วกระสุนเนาะเวลายิงออกไปกระสุนจะถึงที่หมายเร็วขึ้น 10% ส่วนอันนี้ก็เวลาเราเข้า scope ใช่ไหมแล้วเราเดินอะ แล้วเรายิงกระสุนจะตรงเป้ามากขึ้นคราวนี้ก็เวลาเราเข้า scope เราจะเดินเร็วขึ้นกว่าเดิม 60% ผมว่ามันเร็วอยู่นะ ถ้าใครชอบอะสายเดินโยกโยกอะส่วนอันสุดท้ายก็เวลาเรายืนยิงนิ่งๆนะครับกระสุนอะก็จะตรงเป้ามากขึ้น เวลายืนยิงแบบนิ่งๆยืนแบบไม่ขยับเลยนะคือการยืนยิงเฉยๆเข้า scope ยืนยิงอะประมาณนี้เนาะเรื่อง perk ปะ มีอะไรที่ต้องพูดอีกไหมเนี่ย ไปครับอย่างนี้ก็ไปดู gameplay กันดีกว่า ปืนนี้อยู่ในAssault เนาะ เป็นปืนของสาย Assault นะครับ เข้ามาดูตรงนี้ได้เนาะ ปืนของสาย Assault นะครับ โอเค ประมาณนี้ ไปดูกัน ไป อันนี้คือเราเป็นฝั่งกันเลยเนี่ย อันนี้คือ phase 2 phase 2 phase แรกเพิ่งโดนยึดเนาะ เรามา phase 2ไปครับ โหมด Break 2ไปครับ อ้าวมีคนอยู่อ่ะเด้ โอ้ กลางอากาศ โอ้ my god เกือบตายนะ เกือบตายครับเมื่อกี้ แต่ ไม่เป็นไร หรอก ว้าว รถถังมากดดันอย่างเงี้ยเหรอเนี่ย แหม่ ยิงไม่โดนเองครับ <laughs> โอเค โอ้ my god อะไรเนี่ย เฮ้ย โห โอ้ my <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เขาลุยกันแบบ มีหมอ เขาพยายามเนาะ โอเค ไม่เป็นไรครับ อุ้ย แล้วคือแบบ <laughs> โดนยึดแบบรวดเร็วมากอะ โอเค เอ้า เดี๋ยวนะ แคน SSAP นี่คือแคนเกาหลีนะครับ มีแคนเกาหลีด้วยเนาะ โห ที่หนึ่งยิงไป 21 นะ เขาเป็นคนเกาหลีเนาะ เฮ้ย bro help me thank you <laughs> โอ้ ฝั่งเราออกหมดแล้ว Holy fuck holy shit เอาเดี๋ยวใจเย็นนะครับ ออกหมดแล้วครับ อะไรกันครับเนี่ย อ๋อ อ่ะ อ่ะ อุ้ยบอกว่าสู้ไม่ได้แน่เลย คือฝั่งนู้นเขาแบบ มีตัวสำรองมีแบบมี ticket อยู่700กว่าเลยอ่ะ800อ่ะ โอ้ my god โอ้ my god แย่แล้วครับ แย่แล้ว แต่ไม่เป็นไรเราถึงเราจะแพ้เราก็จะทำให้ดีที่สุด เราจะไม่โยนเกมเด็ดขาด ไปครับ ตายไหมครับทุกคนก็ผมตายไหมครับ อ๋อ โอเค นี่เอาไปจะที่นี่ โอ้ เนี่ยทุกคนสังเกตนะครับใน magazine เนี่ยมี10นัดใช่ไหมเรากด reload อีกได้นะครับ เป็น11เนาะ ใครยิงผมก็ไปแก อันนี้ผมยิงไม่โดนเองนะ <laughs> ปืนมันดีแล้วล่ะ ผมยิงไม่ได้เลย ยิงไม่ได้ ไม่ก็ อ้าว ไม่บอกว่าเก่งมากเลยครับ อะไรเนี่ยสู้ไม่ได้เลย โอ้โหตายแล้ว ตาย ตาย เฮ้ย เอ้ยมันแย่แล้วเพื่อนรีบไปจากที่นี่ ไม่ <laughs> รถถัง อย่าเพื่อนบอกคนนี้ตายไปได้เลยวะเดี๋ยวผมเก็บกระสุนก่อนก่อนที่มันจะตายอ่ะจ้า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  เปรี้ยวไปเก็บกระสุนเรียบร้อยนี้สนุกนะครับถ้าเกิดว่า มีความสูสี เดี๋ยวก็สนุกด่านแล้วถ้ามันสูสีอะ โอ้โหผมยิง ว้าว โอ้ยคนนี้เขาเร็วมากเลยนะเมื่อกี้ก็พี่มาปุ้มเข้าหัวผมเลยอะ ซาลี เพื่อนเมินเราไปแล้วอ่ะ Help me please Help <laughs> Oh my god โอ้ my god อะไรเนี่ย มันศพเหรอ ไหนครับเนี่ย เฮ้ยเราโดนยึด A ยึด B แบบนี้แล้วเหรอเดี๋ยว อ๋อ ต้องระวังให้ดีนะครับถ้าเฟดเนี่ยศัตรูเข้าไปนี้ได้เขาจะขึ้นไปข้างบนนะเขาจะขึ้นหลังคาเนาะ ต้องระวังให้ดีครับ โอ้อันตรายโอ้ โอเคเดา <laughs> เดาล้วนๆ แบบนี้คือการเดาล้วนๆนะครับมันนี้มีคนไหม ไม่มีคนอยู่ใน A นะครับเนี่ย ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนนะ เดาอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยผมได้ยินเสียงนี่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  ตายครับ สบายสบายโอ้ ตรงข้ามยังอยู่ แย่แล้วครับโอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ โอ้ my god เก่งนะฝั่งนู้นเก่งมากเลยครับ โอเคสวยเพื่อนขอบคุณมาก โอ้ โอ้ไม่รู้จะยิงใครก่อนเลย ว้าว เออ เราชนะบ้างไหมครับเนี่ย โอ้ headshot เขานะแต่ว่า เขาไม่ตายครับ ยิง headshot แค่นัดเดียว โอ้วิธีการควันแบบนี้มัน อันตรายนะครับถ้าอยู่ในธงตรงนี้ถ้าเขาลง V1 มานี่คือ แย่เลยนะครับต้องระวังนะครับ มันเป็นมุมที่เขาลง V1 กันนะ เขาชอบลง V1 กันตรงนี้ครับเนี่ย <coughs> โหอันตรายมากครับ ผมโดนระเบิดทีเดียวปุ้มตายโอเค แต่มีหมอใกล้ๆแฮ่ <laughs> โอ้รถถังครับผม หมอ I need โอเค รถถังเพิ่งยิงไปเมื่อกี้กระโดดกลับไปทางนี้ก่อน เอานี่กล่องยาด้วยนะ โอ้ นะต้องยอมเขานะครับ สู้ไม่ได้เลยอ่ะแบบเนี้ยฝั่งนู้นเก่งครับ เนี่ยอันดับต้นๆฝั่งนู้นคือเก่งทุกคนอ่ะ เนี่ยครับแกนเกาหลีเนาะ แกนเกาหลีนะครับ SSAP นะ โดยเฉพาะคนเนี้ยโอ้โหผม เจอบ่อยอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ gameplay ก็ประมาณนี้เนาะปืนนี้ก็ ถึงเราจะแพ้ก็เถอะ <laughs> แต่คือฝั่งตรงข้ามเขาเก่งครับเขาก็เก่งเหมือนกันเนาะทีนี้เราก็ ผมคิดว่าปืนเนี้ย มันก็ เป็นปืนอีกปืนหนึ่งที่ผมแบบชอบแล้วก็หยิบมาใช้บ่อย ถ้าใคร ดู stream ผมบ่อยๆก็จะเห็นผมหยิบปืนนี้มาใช้ค่อนข้างบ่อยนะเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะยิงง่ายครับแล้วก็ มันไม่ดีดเกินไป แล้วก็มันแรงพอสมควรยิงคือแบบ3นัดตายอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าไกลออกไปหน่อยก็อาจจะ4นัดครับ แล้วก็เป็นปืนที่ใช้ ผมว่ามันใช้ง่ายครับผมว่าเป็นปืนที่ใช้ง่ายของมันเป็น semi auto อีกกระบอกที่ใช้ง่ายเนาะถึงมันจะยิงไม่เร็วแต่ว่ามันก็เร็วพอ ผมว่ามันแบบมันพอดีกันระหว่าง damage กับความเร็วอะสำหรับผมนะผมรู้สึกพอดี กับมันนะ ผมชอบนะประมาณนี้ ชอบแบบความเร็วประมาณนี้ความแรงประมาณนี้ผมว่ามันกำลังดีนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ ใครอยากดูปืนไหนหรืออะไรวันนี้ gameplay อาจจะดูสั้นไปหน่อยเพราะว่าอีกฝั่งแม่งโคตรโหดเลย <laughs> แล้วผมก็ นั่นแหละครับเราก็ทำดีที่สุดแล้วอะเนาะไม่เป็นไรใครอยากรู้ว่าปืนไหน อะไรยังไงผมเล่นยังไงอัพแบบไหนถึงจะดีถามผมได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์ถามกันได้แล้วก็ใครอยากดู live stream สดผมก็ stream Facebook เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจผมเอาไว้เนาะผม stream บน Facebook ทุกวันนะครับ ถ้าไม่ได้มีธุระไปไหนผมก็จะมา stream ไม่มีวันหยุดครับผม stream ทุกวันเลย1 ทุ่มนะ ประมาณ1 ทุ่มเนาะสำหรับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม บ๊ายบาย